สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมก็มาร่วมงานวิ่งที่อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายครับ ก็ตอนนี้ก็สมัครอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยมาจัดที่พักนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์ของผมครับ นี่สีเขียวมิ้นท์อันนี้ครับนี่ ก็ด้านในก็มีที่นอนอ่าครบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็นอนอยู่บนอ่าเวทีคริสต์มาสของโรงเรียนนี้นะครับ ที่เขาจัดไปนะครับ ผมก็มานอนด้านบนครับ นี่ก็มีต่อปลั๊กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบรรยากาศตรงนี้จะเป็นเต็นท์ของบรรดานักวิ่งนะครับ ที่มางานวิ่งในวันนี้นะครับนี่ ก็จะมีเต็นท์อ่าหลาย ๆ เต็นท์เลยนะครับนี่ของนักวิ่งนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ครับ ทางนู้นก็ยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวก็ตามมาเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีเต็นท์นะครับ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าเต็นท์ได้ครับนี่ก็มีเยอะมากๆเลยครับ ด้านบนก็น่าจะมีอีกครับ นี่เขาก็กางเต็นท์กันนะครับ อากาศก็หนาวเย็นๆครับนี่เต็นท์จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเต็นท์ก็ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็รถจอดนะครับนี่นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ กางเต็นท์นะครับ ส่วนมากก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ในการซื้อโรงแรม ทางนี้ก็ยังมีอยู่ครับนี่ครับพกปลั๊กมาด้วยครับเอาไว้ชาร์จแบตอะไรพวกนี้ครับ ก็มียาวไปถึงนู่นเลยนะครับโอเคครับ โอเคครับ ทางนู้นก็น่าจะมีการกางเต็นท์อีกครับ เพราะว่าเป็นสนามฟุตบอลนะครับ ก็ไปเอาบรรยากาศประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นที่จอดรถด้วยนะครับนี่เต็นท์ก็ส่วนมากเขาก็นอนพักผ่อนกันแล้วนะครับนี่ว่าต้องเก็บแรงครับพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปวิ่งออกกำลังกายครับนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ยาวไปนู่นเลยครับ ตามอาคารเรียนครับโอเคครับ อีกสักครู่จะมีการกลับไปนอนเต็นท์เรานะครับ นี่ก็มาเดินพาทัวร์ดูนะครับเนี่ยเต็นท์ก็มีหลายๆเต็นท์เลยครับเนี่ยก็เนี่ยครับเหมือนบ้านครับมีหลายสไตล์นะครับ ก็สุดประมาณนี้ครับ เหมือนแคมปิ้งอะไรพวกนี้ครับนู่นครับทางนู้นก็น่าจะยังมีอีกครับ เป็นเหมือนสนามฟุตบอล แล้วก็มีให้จอดรถด้วยครับเขาก็ไปนอนกลางเต็นท์เก็บบรรยากาศกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่พักเลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ บ๊ายบาย